ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประกาศดังๆฟังก่อนรู้ก่อนโอกาสทองเป็นของท่าน ยี่สิบเก้าธันวาคมหกสิบเจ็ดถึงสองมกราคมหกสิบแปด สี่คืนห้าวันขอเชิญเที่ยวงานใหญ่ปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทุ่งศาลาหลวงพ่อเงินตำบลบึงนารางอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร มหากุศลสุดไพศาลในลานบุญร่วมปิดทองลูกนิมิตจิตแจ่มใสแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีตลอดปีร่วมทำบุญซื้อที่ดินกระเบื้องถวายสังฆทานถวายผ้าไตรทอดผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลร่วมรับแจกวัตถุมงคลและชมฟรีมหรสพสมโภช ตัดหวายลูกนิมิตวันที่สองมกราคมหกสิบแปดและขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพจองขวานตัดหวายร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานบวชนาคหมู่ได้ที่พระครูมงคลรัตนกิจเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง จองร้านค้าติดต่อได้ที่คณะกรรมการวัดโทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เก้า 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 สอง อย่าพลาดงานบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม หกสิบแปด เชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทุ่งศาลาหลวงพ่อเงินตำบลบึงนารางอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรมหรสพยิ่งใหญ่ชมฟรีงานนี้วัดจัดเอง
เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ เอ่ย
แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเกลียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องใดก็ผ่านให้ได้ทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สีริเนาน้อยนาทอง สวย ส่งสลวยสวยดังเดือนเพ็ญหายจอง เป็นมนต์ด้านใน แดนสวรรค์สันตาสุราไทยที่ตอนแดนใดทำถวยไทยมาบูชา
หลวงพ่อจะเป็นประธานอยู่นะ ขอบใจในหนูนั่นเรียนเก่งๆนะไปเป็นคุณหญิงคุณนายนะลูกเอ้ย เออ
หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระครูมงคลรัตนกิจเจ้าอาวาสวัดทุ่งศาลาและนายภูวนาถสุวรรณพรหมนายอำเภอบึงนารางได้เข้าถวายสักการะแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิสารสาธุกิจรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าวาดวัดบึงนาราง ประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบอาราธนาและเรียนเชิญท่านนายอำเภอ
คุณนายพันเดียวครับคุณนาย อันเดียวอันล่าง อันเดียวอันเดียวสองเดียวอะ
สัมพุทโธภควา
ประธานฝ่ายสงฆ์ กราบนมัสการพระครูมงคลรัตนกิจเจ้าอาวาสวัดทุ่งศาลา ท่านนายภูวนาถสุวรรณพรหมนายอำเภอบึงนายคารวาสและขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วม พิธีเปิดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตในวันนี้ กับผมนายกิติพงศ์บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลบึงนารางอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขออนุญาตกล่าวประวัติวัดทุ่งศาลาเป็นพอสังเขปดังนี้ วัดทุ่งศาลาสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบึงนาราง อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร สังกัดพระสงฆ์มหานิกาย ได้เชิญชวนพุทธบริษัทข้าราชการพ่อค้าและประชาชนทั้งใกล้และไกลร่วมกันจัดสร้างอุโบสถเพื่อเป็นเขตพุทธาวาส อุโบสถหลังนี้สร้างเป็นแบบทรงไทยก่อเหล็ก หลังคามุงหลังคาทรงไทยโดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมีนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมาเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางคณะกรรมการวัดได้ประชุมกำหนดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดทุ่งศาลานี้ขึ้นเพื่อให้ถูกต้องตามหลักพระวินัย และเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดงานครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ เจ้าคุณพระพิสารสาธุกิจเจ้า รองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าวาดวัดบึงนารางประธานฝ่ายสงฆ์ และ พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนารางนะครับท่านคณะผู้บริหารท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบึงนารางและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกันเปิดทั้งหลายนะครับที่ได้ร่วมฉลองสมโภช โรงอุโบสถงาน ผูกพัทธสีมาวัดทุ่งศาลาครั้งนี้ด้วยนะครับในการ วาระดิถีขึ้นปีใหม่ อันใกล้มาถึงกับผมขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพิจิตรหลวงพ่อสุโขวัดบึงนารางพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่อำเภอบึงนารางหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเทพเจ้า แห่งเมืองพิจิตรตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอภิบาลปกป้องรักษาคุ้มครองและดลบันดาล ให้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะพละ ปณิธานธนสมบัติแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทุกประการเทอญบัดนี้ได้เวลาสมควรเลิกแล้วกับผมขอเปิด งานผูก ผูกพัทธสีมาปิดทองลูกนิมิตวัดทุ่งศาลาแห่งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนครบ กำหนดการและขอให้การดำเนินงานครั้งนี้บรรลุ สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดีขอบคุณครับ
หลังจากที่ตัดริบบิ้นแล้วก็ขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิสารสาธุกิจได้เมตตาเป็นประธานในการเปิดผ้าคลุมลูกนิมิตแล้วก็ได้นำพาท่านประธานในพิธีและศรัทธาพี่น้องทั้งหลายได้ ปิดทองลูกนิมิตตามลำดับครบทั้งเก้าลูกครับ ประรำพิธีทั้งหมดเลยครับ เจริญพรทางด้านนอกเพื่อร่วมเป็นเกียรติกับท่านประธานถือว่าเป็นพิธีแห่งประวัติศาสตร์ของวัดทุ่งศาลาของเราในคราวที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้ร่วมกันปิดทองฝังลูกนิมิตจะได้ ให้มีอุโบสถเกิดขึ้นที่วัดทุ่งศาลาของเรานะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวของวัดทุ่งศาลาหลังจากที่เรานั้นศรัทธาพี่น้องได้ร่วมกันที่ ช่วยกันบริจาคกันสร้างโรงอุโบสถจนสำเร็จแล้วเราท่านทั้งหลายมาร่วมกันฉลองแล้วก็ มาร่วมกัน ปิดทองตัดหวายฝังลูกนิมิตนะครับ ครับขอกราบ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะนับหนึ่งถึงสามนะฮะ ขออนุญาตนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติครับอย่าไปเข้ามานะครับ สมพงษ์ไปไหนอะจอนไปไหน จำหลุม จับผ้าแดงไว้ เดี๋ยวค่อยดึง ขออนุญาตดีนะ สมพงษ์ไปไหนอะบะจอนไปไหนอะ